พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้นะคะ ที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยก็คือพิธีกรรมนอนโลงค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปทำพิธีกรรมนอนโลงนะคะ จุดแรกที่เราจะต้องมาถึงนะคะ ก็คือซื้อบัตรณจุดนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปทำพิธีทุกครั้งค่ะ หลังจากที่เราได้เข้าแถวเพื่อที่จะซื้อบัตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาต่อคิว
สำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับจะประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์นอนโลง
เข้าแถวกันเพื่อที่จะมารับเครื่องสังฆทาน ก่อนไปทำพิธีกรรมค่ะ
นะครับ อาจารย์ ตุ สัพเพ กาเม จโลเก กิริสิ อรตเตจันตริเกวิมา เอเมระเตจะคาเม จโลวนะ คาเนเกหะวะตุหิเก โอมาจยันตุ เท วาจรถา ลาวิสเมยังกากันปัปนา เอตัน ตาตันติเกยังมุยวะ อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ อายุวัฒนังเยวิตังยาวะเนปานังสรนังกัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเยวิตังยาวะเนปานังสรนังกัจฉามิ สังฆังอายุวันนังเยวิตังยาวะเนปานังสรณังกัจฉามิทุติยังมิพุทธังอายุวันนัง
สาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสวะการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิเทมิโหวิเตสวา กุมาเร
สุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังปัตถวโยสุขโตโลกเวทวาอนุตตโรปุริสธรรมสารติ
ปัจจัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้ตายเป็นดีขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เกิดขอเดือนขอให้ตายขอวันขอให้หายนะ
สัพภัยวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้ตายเป็นดีขอปีขอเดือนขอวันขอปีขอให้เกิดขอเดือนขอให้ตายขอวันขอให้หายนะสัพภัยวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุ มัสมิโลกจักรวาลตั้งแต่นี้ ปฏิเนโตมาเต แก้วนังเกสา โลกันนอนล้อมนอขอตัวอนาถาลยเมมานาเส